วันนี้ FC จันทร์ครับผมกับงบประมาณเนี่ย600,000 มีทอนกับ Everest Next Gen Wildtrak ครับเป็น FC อยู่จันทบุรีนะฮะเอาลำไยมาให้เราทานวันนั้นนะที่ผมรีวิวนะฮะดูแลให้อย่างดีครับผมกับ Everest Next Gen Wildtrak สีดำคันนี้ครับอันดับแรกครับผมจะพูดถึงความเงาความฉ่ำเพราะแดดตอนนี้ประมาณบ่าย 3สีดำเนี่ยโหฉ่ำจริงๆนะครับยิ่ง wrap ใสแบบนี้ทำให้ดูเหมือนรถเคลือบแก้วตลอดเวลา คันนี้ wrap ใสครับรอบคันครับ 95,000 บาทครับราคาใหม่ปกป้องกันรอยอย่างที่เห็นครับทำให้รถดูเงาดูฉ่ำโดยรวมภาพรวมครับ wrap คิ้วอย่างที่บอกครับด้านหน้าคางต่างๆ หลังคาเนี่ย wrap ให้หมดทุกจุดเลยนะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ครับเป็น Ford FORD แล้วก็ชุดล้อครับคันนี้ก็ใส่เป็น VFX 01 เป็นล้อ Performing ครับสีดำเงา ยาง RT 265 50 20 โหลดสเต็ปทรงวัยรุ่นดูไบ2นิ้วครึ่งนะฮะแล้วก็ชุดโช้คเนี่ย OEM 2.5 ครับมาพร้อมสปริงหน้าหลังครบเซ็ตท่อนะครับลูกค้าก็ใส่เป็น HKS เลยเบรกนะฮะก็ใส่เป็น Panamera จาน 405 อย่างที่บอกครับหน้า 6 pot หลัง 4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าอย่างที่เคยรีวิวทุกอย่างแต่อุปกรณ์เสริมที่เพิ่มเติมคือดอกเฟเชอร์ทั้งหน้าและหลังก็ใส่ครบเซตเลย แผ่นใต้ท้องใส่ครบเซตเหมือนกันโช้คฝากระโปรงคันนี้ก็ใส่ด้วยช่วยผ่อนแรงคันเร่งไฟฟ้าใส่ครบเซตเลยนะฮะก็คันนี้จะไปวิ่งหล่ออยู่แถวระยองสำหรับใครที่เจอคันนี้ก็ฝากทักทายกันแล้วกันเนาะสำหรับ FC จันทบุรีคันนี้นะฮะโดยรวมประมาณนี้ครับกับ Everest Next Gen Wildtrak สีดำครับเดี๋ยวผมขึ้นราคาไว้ให้ฮะเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ